สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Healthy Gamer Podcast Podcast ที่รวบรวมทุกเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับปัญหาการติดเกม และการเล่นเกมอย่างสร้างสรรค์ เกมสมดุลชีวิตสมดุลนะคะสำหรับใน episode ที่ 41 นี้ แอดมินก็มาในหัวข้อ คุยกับวัยรุ่นเรื่องของการใช้เวลาหน้าจอค่ะ สมัยนี้เทคโนโลยีดิจิตอลหรือว่าการใช้หน้าจอนะคะ เข้ามามีบทบาทในชีวิตประจำวันของคนเรามากขึ้นมากขึ้น จนไม่อาจจะปฏิเสธได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการใช้อุปกรณ์เพื่อติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น การใช้เพื่อค้นหาความรู้เพื่อการศึกษา การใช้เพื่อทำงานต่างๆ ใช้เพื่อดูคลิปวิดีโอเล่นเกม หรือหาความบันเทิง หรือแม้กระทั่งเพื่อความสะดวกสบายต่างๆในชีวิตนะคะ เช่นการสั่งอาหาร การสั่งสินค้าแบบ Delivery ให้มาส่งถึงที่บ้าน หรือว่าการทำธุรกรรมทางการเงินแบบออนไลน์ค่ะ อุปกรณ์หน้าจอก็มีหลากหลายรูปแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ ทีวีโทรทัศน์ หรือแม้กระทั่งตู้เย็น เดี๋ยวนี้เขาก็มีตู้เย็นแบบอัจฉริยะกันแล้วนะคะ อันนี้แอดมินเห็นแล้วก็รู้สึกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ เขาก็ช่างคิดได้นะคะ สามารถที่จะดูคลิปทำอาหาร แล้วก็เป็นเครื่องมือตัวช่วยในการวางแผนมื้ออาหารก็ได้ด้วยนะคะ การใช้เวลาหน้าจอหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Screen Time นะคะ เป็นคำที่ใช้เรียกกิจกรรมต่างๆ บนหน้าจอดิจิตอลเหล่านี้ค่ะ การใช้เวลาหน้าจอเกี่ยวข้องกับกิจกรรมหลากหลายประเภทอย่างที่แอดมินได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้นะคะ ซึ่งมีทั้งแบบที่มีการตอบโต้ เช่นการที่เราพูดคุยกับผู้อื่นนะคะ และแบบที่ไม่มีการตอบโต้ เช่นการดูคลิปต่างๆนะคะ เมื่อเด็กๆโตขึ้นและเข้าสู่วัยรุ่นนะคะ ก็มักจะใช้เวลาอยู่กับหน้าจอมากขึ้นมากขึ้นค่ะ ซึ่งก็อาจจะทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ กังวลว่าการที่ลูกหลานใช้เวลากับหน้าจอจำนวนมากเนี่ย จะส่งผลกระทบอะไรกับเด็กๆหรือเปล่าค่ะ สิ่งสำคัญในเรื่องของการใช้หน้าจอนะคะ ก็คือการใช้อย่างสมดุลกับกิจกรรมอื่นๆในชีวิต ที่จะช่วยให้เด็กๆเนี่ยเกิดการเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้อย่างเข้มแข็งนะคะ สิ่งที่จะบอกว่าเด็กๆเนี่ยใช้เวลาหน้าจออย่างเหมาะสมหรือไม่ คือประเภทของกิจกรรมที่เด็กๆได้ทำทางออนไลน์ ตลอดจนการสร้างสมดุลระหว่างเวลาหน้าจอกับกิจกรรมอื่นๆในชีวิต เช่นการนอนหลับ การติดต่อ การมีปฏิสัมพันธ์กับครอบครัว กับเพื่อน การออกกำลังกาย หรือการทำกิจกรรมนอกบ้านต่างๆนะคะ เด็กๆหรือวัยรุ่นเนี่ยเขาก็อยู่ในช่วงวัยหัวเลี้ยวหัวต่อนะคะ การตัดสินใจทำอะไรต่างๆในช่วงนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญที่จะส่งผลต่ออนาคตการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ของเขานะคะ ซึ่งเรื่องของการใช้สื่อต่างๆเนี่ยค่ะ นอกจากการที่คนเราเนี่ยอาจจะใช้หน้าจอมากเกินไปจนติดจอหรือว่าติดเกม จนเกิดผลกระทบต่อชีวิตในด้านต่างๆแล้วเนี่ย สื่อออนไลน์นะคะ ก็ยังมีภัยออนไลน์ที่อาจจะแฝงตัวเข้ามา เป็นอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินของเราได้ หรืออาจจะเป็นการที่เราโพสต์ข้อความอะไรบางอย่าง หรือโพสต์คลิปโพสต์รูปอะไรบางอย่างนะคะ โดยที่เราเนี่ยไม่คิดไตร่ตรองให้ดีๆค่ะ อาจจะเป็นการโพสต์ไปตามอารมณ์ความรู้สึกนะคะ ซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยมันอาจจะทำให้เราเสียใจในภายหลังได้ค่ะ เพราะว่าทุกอย่างนะคะที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์เนี่ย อะไรที่เราโพสต์ไปแล้ว มันก็จะอยู่ในโลกออนไลน์ต่อไปค่ะ แม้ว่าเราเนี่ยอาจจะไปลบมันภายหลัง แต่ว่ามันก็อาจจะมีใครบางคนที่เซฟหรือว่าแคปสิ่งที่เราโพสต์เอาไว้ก็ได้นะคะ สิ่งเหล่านี้ค่ะเรียกว่ารอยเท้าดิจิตอลหรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า digital footprint นะคะ ซึ่งหมายถึงทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโลกออนไลน์ ทุกอย่างที่เราทำทางออนไลน์ค่ะ มักจะทิ้งร่องรอยหรือรอยเท้าไว้เสมอนะคะ เป็นสิ่งสำคัญค่ะที่เราเองในฐานะที่เป็นผู้ใหญ่ ก็ต้องเตือนตัวเองแล้วก็ย้ำเตือนกับเด็กๆเสมอนะคะว่า อย่าให้รอยเท้าดิจิตอลนั้นเนี่ยย้อนกลับมาทำร้ายตัวเราเองค่ะ การพูดคุยกับเด็กๆเรื่องการใช้หน้าจอมีความสำคัญนะคะ แต่ผู้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ควรที่จะบีบบังคับเด็กๆหรือว่าห้ามนู่นห้ามนี่มากจนเกินไปนะคะ ควรจะเป็นการพูดคุยกัน ฟังกันและกัน เปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นในขณะที่ผู้ใหญ่ก็รับฟัง แล้วก็ใช้คำถามในการชวนคุยชวนคิด แล้วก็สร้างข้อตกลงต่างๆร่วมกันนะคะ เพราะว่าความขัดแย้งในครอบครัวนะคะ เรื่องของการใช้หน้าจอเนี่ยอาจจะส่งผลเสียต่อสุขภาพจิตของเด็กๆ มากกว่าการใช้สื่อหรือการใช้หน้าจอของเด็กซะอีกค่ะ สำหรับเคล็ดลับและคำถามเพื่อที่จะพูดคุยกับวัยรุ่นเกี่ยวกับการใช้หน้าจอของพวกเขานะคะ อย่างแรกก็คือการที่เราเนี่ยแสดงความสนใจในสิ่งที่เด็กๆกำลังทำทางออนไลน์ค่ะ พยายามอย่าตัดสินสิ่งที่เขาทำนะคะ ให้เปิดใจรับฟังค่ะ ถ้าเกิดว่าลูกเนี่ยรู้สึกว่าพ่อแม่ผู้ปกครองสนใจจริงๆนะคะ พวกเขาก็จะพูดคุยกับเรามากขึ้นค่ะ หากเขาดูไม่อยากคุยดูลังเลที่จะพูดคุยกับเรานะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยอาจจะลองใช้แอปหรือว่าโซเชียลอะไรที่เด็กๆเขานิยมนะคะ อาจจะลองดาวน์โหลดมานะคะ แล้วก็ขอให้เด็กๆเนี่ยช่วยสอนวิธีการใช้งานให้กับเราหน่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่เราจะสามารถพูดคุยกับเขาทำความเข้าใจสิ่งที่เขากำลังสนใจได้นะคะ อาจจะลองใช้คำถามนะคะ เช่นว่าตอนนี้ลูกชอบแอปหรือว่าเกมอะไรอยู่ ลองโชว์ให้พ่อแม่ดูได้ไหมว่ามันเป็นยังไง แล้วลูกชอบอะไรเกี่ยวกับแอปนี้หรือว่าเกมนี้หรอ หรืออาจจะลองถามเขานะคะว่าเขากำลังชอบติดตามใคร account ไหนที่เขาชอบติดตามในสื่อโซเชียลมีเดียนะคะ ต่อมาอย่างที่2ค่ะ คือการที่เราเนี่ยช่วยให้เด็กๆตระหนักรู้ถึงนิสัยการใช้หน้าจอของพวกเขานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่เองค่ะ บางครั้งก็อาจจะมีการใช้อุปกรณ์หน้าจอแบบที่มากเกินไป หรือว่าอาจจะไม่ดีต่อสุขภาพร่างกายของเรานะคะ บางทีการใช้เวลาหน้าจอก็อาจจะรบกวนเรื่องของการนอนหลับ ความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือว่าเรื่องของการเรียนก็ได้ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยควรที่จะพูดคุยเกี่ยวกับวิธีการสร้างสมดุลในการใช้อุปกรณ์ต่างๆ กับส่วนอื่นๆในชีวิตของเขานะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยก็อาจจะลองแชร์ตัวอย่างสิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวของคุณพ่อคุณแม่เอง เพื่อที่จะเริ่มต้นบทสนทนากับลูกๆนะคะ อาจจะลองพูดคุยกันนะคะว่าครอบครัวของเราเนี่ยมีนิสัยการใช้หน้าจอยังไงกันบ้างนะ อาจจะแชร์ตัวอย่างว่า เอ๊ะเราก็เช็คโทรศัพท์มือถือทันทีที่ตื่นนอนเลยเนาะ หรือว่าอาจจะเล่นโทรศัพท์มือถือตอนก่อนนอน พูดคุยกันว่า เอ๊ะ การใช้หน้าจอของเราเนี่ยรบกวนการนอนของเราหรือเปล่า อาจจะพูดคุยกับเขาว่า พ่อกับแม่ก็กำลังพยายามปรับเรื่องของการใช้หน้าจออยู่นะ เพราะว่าเราจะได้หันมาพูดคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็อาจจะแชร์กับเขา ลองถามความคิดเห็นของเขาดูนะคะ ว่าเขาคิดเห็นยังไงนะคะ ต่อมาอย่างที่3นะคะ ก็อาจจะลองพูดคุยเกี่ยวกับสภาวะทางอารมณ์ของเด็กๆนะคะ การที่ช่วยให้เด็กๆเนี่ยรู้ว่ากิจกรรมที่เขาทำออนไลน์เนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยรู้สึกยังไงนะคะ ก็จะช่วยให้เขาเนี่ยตระหนักรู้ในตัวเองได้มากขึ้นนะคะ โซเชียลมีเดียค่ะ สามารถที่จะส่งผลเสียต่อวัยรุ่นได้นะคะ โดยเฉพาะในเด็กผู้หญิงค่ะ แล้วก็วัยรุ่นที่อาจจะมีอาการซึมเศร้านะคะ คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองอาจจะลองใช้คำถามค่ะว่าเขารู้สึกยังไงเวลาที่เขาเล่นเกมต่างๆ หรือว่าเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนะคะ เขาเคยรู้สึกไม่สบายใจ กังวล เศร้า หรือว่าวิตกกังวล เวลาที่ใช้แอปต่างๆนั้นไหม ถ้าเกิดเขาตอบว่าใช่นะคะ เราก็อาจจะถามต่อค่ะว่าอะไรที่ทำให้ลูกรู้สึกแบบนั้น ตอนไหนบ้างที่ทำให้รู้สึกแบบนั้นนะคะ เมื่อเราถามคำถามเหล่านี้กับเขานะคะ ก็จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเนี่ยเข้าใจในตัวเด็กๆมากขึ้น เสริมสร้างสัมพันธภาพ และสามารถที่จะช่วยเหลือเด็กๆได้อย่างทันท่วงทีเมื่อเขาเกิดอารมณ์ทางด้านลบนะคะ ต่อมาอย่างที่4นะคะ ก็คือการที่เราเนี่ยพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่ต้องทำเมื่อมีความรู้สึกเชิงลบ หรือว่าต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงนิสัยการใช้เวลาหน้าจอของเราใหม่นะคะ เราควรที่จะพูดคุยถึงวิธีที่เด็กๆเนี่ยเขาสามารถที่จะลองใช้ได้เมื่อสังเกตว่าตัวเองเนี่ยรู้สึกว่าไม่โอเคแล้วไม่สบายใจเศร้ากังวลนะคะ เวลาที่เขาเนี่ยใช้สื่อโซเชียลออนไลน์นะคะ บอกเขาค่ะว่าเขาเนี่ยสามารถที่จะมาพูดคุยกับพ่อแม่ได้ตลอดเวลา หรือเขาอาจจะเลือกที่จะพูดคุยกับใครที่เขาไว้ใจได้นะคะ และหากพวกเขาต้องการความช่วยเหลือค่ะ พวกเขาก็สามารถที่จะขอความช่วยเหลือจากเราได้ตลอดนะคะ และนี่ก็เป็นเคล็ดลับการคุยกับวัยรุ่นเรื่องของการใช้หน้าจอที่แอดมินนำมาฝากกันในวันนี้นะคะ สำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าแอดมินพูดแล้วงงๆ หรือว่าผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ทุกคนสามารถที่จะคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นไว้ได้เลยนะคะ อย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ